สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาอัปเดตกันครับผมล่าสุดเราได้ข้อมูลจากกระทรวงการคลังอัปเดตครับ สิบหก ล้านคนนะฮะก็เตรียมรอเงิน หนึ่งหมื่น บาท กลุ่มประชาชนทั่วไปที่เรียกว่าเฟสสามนะครับผมนะในส่วนของเงื่อนไขรายละเอียดนะครับวันนี้มาสรุปให้กับทุกท่านได้รับทราบรวมไปถึงนะครับหลายท่านที่ทำการตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ นั่นหมายความว่าท่านลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเรียบร้อยแล้วนะครับกลุ่มนี้ขึ้นสถานะแบบไหน แล้วจะแปรเปลี่ยนนะครับในช่วงของนะครับการตรวจสอบนะช่วงประมาณมีนาเมษานะครับเริ่มใช้สิทธิ์เนี่ยนะครับก็เป็นไตรมาสสองนะครับว่าสถานะจะแปรเปลี่ยนเป็นแบบไหนอย่างไรถึงจะได้สิทธิ์นะครับเรามาสรุปแบ่งปันกันรวมไปถึงในช่วงท้ายทางด้านของนะครับคลังได้มายืนยันชัดเจนอีกครั้งหนึ่งว่า สิบหก ล้านคนเตรียมพร้อมรับเงินหมื่นกลุ่มประชาชนทั่วไปเฟสที่สามครับ สถานะที่เกิดขึ้นนะครับผมถ้าเราเข้าไปในส่วนของแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับก็จะปรากฏในเรื่องของการตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนซึ่งอย่าลืมตรวจสอบนิดนึงนะครับว่าชื่อต้องเป็นชื่อเรามุมขวาด้านบนนะครับแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วก็กดปุ่มนะครับตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนตรงนี้ ปรากฏสถานะในปัจจุบันนะครับท่านลงทะเบียนสำเร็จแต่ไม่เป็นผู้นะครับสูงอายุตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุ ระบบเนี่ยจะแจ้งผลการลงทะเบียนโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตให้ท่านทราบตามวันและเวลาที่รัฐบาลกำหนดนะครับนี่คือสถานะ ล่าสุดของนะครับกลุ่มเฟสสามสถานะด้านบนครับผมเขียวที่หนึ่งเขียวที่สองและเขียวที่สามตามลำดับ สิ่งที่เราจะต้องดำเนินการต่อไปก็รอวันที่คลังกำหนดว่าจะเริ่มตรวจสอบนะครับวันที่เท่าไหร่ของเฟสสามนี้ สิบหก ล้านคนนะครับผมนะก็เป็นกลุ่มใหญ่และก็แน่นอนครับว่าจะต้องไปต่อเขียวที่สี่ทะลุเขียวที่ห้าซึ่งถ้าเขียวที่ห้าก็แสดงความยินดีนะครับในเรื่องของการได้รับสิทธิ์เงินหมื่นเฟสสามนั่นเองก็เตรียมใช้นะครับนะ Digital Wallet ตรงนี้นะครับเป็น Wallet นะฮะให้เราได้ไปสแกนซื้อไม่ได้เป็นเงินสดนะครับในเรื่องของเฟสสามนะ ทวนเงื่อนไขกันนิดนึงครับต้องเป็นผู้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐและก็ยืนยันข้อมูลเรียบร้อยแล้ว นะฮะข้อที่หนึ่งนี้สังเกตอย่างไรสังเกตสถานะปัจจุบันแบบนี้นะนี่คือในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับผ่านทางด้านของแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วก็ยืนยันข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับสัญชาติไทยครับมีชื่อที่อยู่ในทะเบียนบ้าน อายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่นะครับปิดรับลงทะเบียนวงเล็บ สิบห้า กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นคือช่วงที่เปิดแล้วก็ปิดนะครับตามลำดับ รายได้ไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีสำหรับปีภาษี สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก เขามีข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เงินฝากธนาคารไม่เกิน ห้าแสน บาท ณ วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันนี้ก็มีข้อมูลเช่นเดียวกันนะครับ ประมาณว่าเขามีรายชื่อแล้วนั่นแหละนะครับ ในเรื่องของการคัดกรองสิ่งเหล่านี้ ไม่เป็นผู้ต้องขังหรือผู้ถูกระงับสิทธิ์ในโครงการอื่นๆของภาครัฐนะครับ นี่ก็เป็นเงื่อนไขคุณสมบัติผู้ที่จะได้รับสิทธิ์นะครับ เงินดิจิทัลเฟสสามนะ เดี๋ยวเรารอไปลุ้นกันนะครับว่าจะเขียวที่สี่หยุดแค่นี้หรือทะลุไปเขียวที่ห้า นะครับ ในเรื่องของการที่ได้รับสิทธิ์ก็ว่ากันนะครับ วันนี้นะครับผมทางด้านของนะครับเอ่อคลังได้มีการอัปเดตนะครับนะก็คือคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ยืนยันนะครับในเรื่องของเฟสสามได้แน่นอนนะแล้วก็ระบบเนี่ยนะทำการทดสอบนะครับในช่วงของมีนาก็น่าจะเสร็จทันแล้วก็จะเริ่มนะครับในเรื่องของการตรวจสอบสิทธิ์ในคราวเดียวกันนะไตรมาสสองครับก็จะเปิดในเรื่องของการนะครับให้เฟสสามเนี่ยได้ดำเนินการใช้สิทธิ์ซึ่งก็คาดการณ์ว่าเป็นช่วงเมษายนที่หลายท่านเนี่ยอาจจะเดินทางกลับบ้านนะครับต่างจังหวัดนะเพราะว่ามันมีเงื่อนไขหนึ่งหลายท่านก็สอบถามมาเหมือนกันนะฮะว่ายังต้องจำกัดเขตพื้นที่การใช้สิทธิ์หรือไม่ ถ้าเป็นขอบเขตนะครับเดิมก็ยังยึดนะครับในเรื่องของนะครับเอ่อเขาเรียกว่าทะเบียนบ้านอยู่ในเขตอำเภออันนี้แหละครับผมก็ต้องมาเช็คมาตรวจสอบดูว่าเงื่อนไขตัวนี้เปลี่ยนแปลงหรือไม่สำหรับพื้นที่การใช้สิทธิ์นะครับแต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนแน่นอนครับก็คือว่าเฟสสามเนี่ยจะต้องใช้ผ่านนะครับ Digital Wallet นั่นคือการสแกนไม่ใช่เป็นเงินสดนะฮะอันนี้ก็คือชัดเจนนะครับผมก็นะเป็นรูปแบบที่แตกต่างจากเฟสหนึ่งนะแล้วก็เฟสสองเพราะว่าเฟสหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มคนนะครับที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางผู้ที่ถือสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐถูกไหมครับกับผู้พิการอันนั้นเขาได้เป็นเงินสดแล้วก็เฟสสองล่าสุดที่ผ่านมาเป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะครับผมนี่ก็ได้เป็นเงินสดเช่นเดียวกันแต่เฟสสามครับผมก็ชัดเจนครับไม่ได้เป็นเงินสดนะอันนี้ก็แจ้งกันให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูความเดี๋ยวเรามาดูการยืนยันชัดเจนอีกครั้งหนึ่งสำหรับในเรื่องของข้อมูลรายละเอียดเฟสสามจากกระทรวงการคลังนั่นคือคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ได้มาอัปเดตล่าสุดกันประมาณไหนอย่างไรเดี๋ยวเรามารับฟังมาพร้อมกันครับเรียนเชิญครับ
ไทม์ไลน์ที่ได้กำหนดเอาไว้ นะครับในส่วนของกลุ่มเฟสที่สองเนี่ยเป็นวันจ่าย นะครับวันนี้วันตรุษจีนวันจ่ายนะครับออกมาก็จะเป็นจังหวะซึ่งส่วนมากก็จะจับจ่ายใช้สอยกันซึ่งจะทำให้ อัตราการหมุนเวียนในเศรษฐกิจเนี่ยเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน่าพอใจ นะครับนอกจากนั้นยังเป็นประเด็นเรื่องของการรักษาโมเมนตัมทางเศรษฐกิจซึ่งเราได้ทำมาโดยตลอดก็คือครั้งแรกเนี่ยปลายไตรมาสสามปีที่แล้วนะครับเดือนกันยายนเราก็ออกเงินหมื่นในรอบแรก หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทเศษ นะครับเรายังมีโครงการในการกระตุ้นต่อเนื่องอย่างเช่นเรื่องของ หนึ่งพัน บาทต่อไร่ก็ออกในช่วงธันวาคมนะครับมีโครงการ Easy e-Receipt ซึ่งยังเดินหน้าอยู่นะครับช่วงนี้ก็การจับจ่ายใช้สอยผ่านทางกลไกการลดหย่อนภาษี Easy e-Receipt ก็ค่อนข้างน่าพอใจมีเม็ดเงินอีกไม่ต่ำกว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาทซึ่งจะหมุนในระบบเศรษฐกิจในช่วงเดือนมกราถึงกุมภารวมกับ สามหมื่น ล้านที่ลงไปในคราวนี้นะครับก็เป็นการรักษาโมเมนตัมส่งต่อ การหมุนเวียนทางเศรษฐกิจที่ดีเนี่ยต่อไปยังไตรมาสสองซึ่งไตรมาสสองก็อย่างที่ท่านได้ทราบเราก็เตรียมพร้อมสำหรับโครงการในเฟสถัดไปด้วยในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเงินหมื่นนะครับ
กลุ่มคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนทางกระทรวงการคลังกำลังหาช่องทางตรวจสอบให้ชัดเจนนะคะจะได้ไม่มีการไปซ้ำซ้อนกับคนอื่นๆที่ได้รับเงินไปแล้วนะคะคาดว่าเปิดลงทะเบียนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนได้ภายในสองเดือนหลังจากนี้นะคะส่วนเฟสสามค่ะที่หลายคนรอคอยเหลือเวลาอีกเอ่อประมาณสิบหกล้านคนกลุ่มอายุ สิบหกถึงหกสิบ ปีที่ไม่ติดเงื่อนไขเกี่ยวกับเกณฑ์ทรัพย์สินเกณฑ์รายได้รัฐบาลยืนยันว่าเตรียมการเอาไว้แล้วไม่น่าจะเจอโรคเลื่อนอยู่ระหว่างจัดทำระบบการจ่ายเงินระบบดิจิทัลที่เบื้องหลังจะเป็นบล็อกเชนนะคะเมื่อวานนี้กระทรวงการคลังก็ให้คำมั่นอีกครั้งไตรมาสสองนี้มาแน่ค่ะ
ระบบเดินหน้าได้อย่างเป็นไปตาม ที่ได้มีการแจ้งไว้นะครับยังไม่ได้รับทราบว่ามีการ หลุดกรอบหรือเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับมีการประชุมร่วมกับสถาบันการเงินต่างๆในเรื่องของการเชื่อมต่อกับระบบ Open Loop ก็ทุกคนก็รับทราบพร้อมที่จะเข้าแสดงเจตจำนงกันอย่างชัดเจนครับพร้อมที่จะเข้าร่วมกับโครงการนี้ซึ่งกระบวนการก็ต้องไปดำเนินการในเรื่องของ ข้างหลังเนี่ยก็เป็นเรื่องของการดำเนินการในเรื่องของ coding ในเรื่องของการทำระบบอะไรต่างๆให้มันเรียบร้อยมีระยะเวลามีกลไกในการตรวจสอบไอ้ที่เขาต้องทำการทดสอบเรื่องของของไอ้ตัว payment system เนี่ยอย่างเข้มข้นนะครับเราก็เห็นอยู่ในช่วงกรอบเวลาที่รายงานมาทั้งหมดอยู่ในกรอบเวลาที่เรายืนยันเพราะฉะนั้นยังคงมีความมั่นใจว่าจะสามารถเดินหน้าได้ในช่วงไตรมาสสองของปีนี้ก็คือเดือนเมษายนพฤษภามิถุนายนนะครับยังไงก็อยู่ในช่วงนี้
เอาละนี่ก็เป็นรายละเอียดที่นำมาสรุปแบ่งปันอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับถึงความคืบหน้าเรื่องของเฟสสามนะครับผมว่าเป็นอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวมีความคืบหน้าอื่นใดเพิ่มเติมติดตามช่องเราไว้นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมีข้อมูลอื่นใดที่เป็นประโยชน์พิมพ์มาแบ่งปันใต้คลิปได้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ต้องลำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ